เฮ้ยจุดเกิดอยู่ตรงไกล เฮ้ย เข็มทิศอะไรวะ ให้โยนไปดิ เฮ้ย teleport to spawn โอ้เข็มทิศวาร์ปกลับบ้านโหโคตรเท่ทำยังไงวะ เฮ้ย ลองทำบ้างดีกว่า สวัสดีช่องทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมคุณรู้สึกดุลลาเฮมกันช่องบังสาม Gamer นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนทำเข็มพิษเข็มทิศกลับบ้านนั่นเอง หรือว่าเข็มทิศแบบ อ่า แบบที่แบบโยนแล้วมันก็กลับบ้านนะ เหมือนแบบพวกเซิร์ฟเดอะไฮพวกอะไรแบบนี้นะครับที่แบบ อ่าเวลาโยนปุ๊บแล้วมันก็กลับกลับบ้านนะแบบนี้นะครับเหมือนเหมือนต้นคลิปเมื่อกี้ที่ผมเอาให้ดูอะนะแบบเนี้ยอ่าแล้วกลับจุด spawn นะประมาณนี้โอเค เราไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่านะว่ามีต้องใช้อะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ทำยังไงครับโอเคไปดูกันเลย โอเคนะเป็นขั้นแรกเรามาเสก command block กันเกิดกันก่อนเลยนะครับโอ้โหพูดอะไรผิดแปลกๆโอเคกดไปตรงช่องแชทนะแล้วก็เสก command block มาเลยนะครับก็พิมพ์ตามผมนะเสก command block ครับ G I V E เว้นวรรค at p เว้นวรรค C O M M A N D ขีด B L O C K แบบนี้นะครับ อ่านะ B L O C K เออ เมื่อกี้ผมงงนะครับผมว่า โอเค พิมพ์ตามนี้นะครับ เพื่อเสก command block นะครับ แล้วก็เสกมาปุ๊บ มันก็จะกลายเป็น command block มาประมาณนี้ครับสำหรับวิธีการเสก command block หลังจากนั้นก็มาตรงนี้แล้วกดย่อนะครับ กดย่อก่อนนะ กดย่อ แล้วก็วาง command block เมื่อกี้หันหน้าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าสูตรของผมใช้ command ทั้งหมด อ่าห้าอันนะจริงๆใช้แค่สองอันก็ได้นะ แต่อันด้านหลังเนี่ยเหมือนเหมือนแบบ ไม่สิจริงๆใช้สามอัน จริงใช้แค่หนึ่งสองสามนะ แต่อีกสองอันหลังเนี่ยมันทำให้สวยงามนะประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็วาง command เนี่ยหน้าตาของ command แบบ มันจะต้องชี้มาทางนี้เห็นปะไหนปะแบบมันมันจะแบบเป็นคล้ายๆสามเหลี่ยมชี้มาทางเนี้ยนะครับ ต้องวางเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะแล้วก็กดไปที่ command นะครับ ตั้งค่า command เป็น repeat นะครับ always active แบบนี้นะครับ โอเค ตั้งค่าไว้ก่อนนะ ถ้าอย่างจากนั้นเราจะต้องเสกเข็มทิศ lodestone มานะครับ หรือว่าจะเอา มันมีสองอย่างนะครับ คือเราจะเสกก็ได้นะครับแต่ผมเสกแล้วกันนะ วิธีการเสกเข็มทิศ lodestone ก็ไม่ยากนะครับ ก็พิมพ์ตามผมนะครับทับ G I V E เว้นวรรค at P เว้นวรรค L O D load เนี่ย load นี่ lodestone นะครับตรงนี้ อ่า lodestone compass หรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ คือเข็มทิศเข็มทิศ lodestone นั่นแหละนะครับ นี่นะพิมพ์ตามนี้ไปเลยนะครับ O M P A S S นะครับ พิมพ์ตามนี้นะเพื่อเสกเข็มทิศ lodestone นะ ที่ผมคัดลอกไว้ด้วยอ่ะแล้วก็เสกไปปุ๊บ มันก็จะได้เข็มทิศ lodestone มาแบบนี้นะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวไปดูกันต่อนะ โอเคก็ไปที่ command ม่วงกันเลยนะครับ ก็กดไปที่ command อันแรกนะ command สีม่วงอันแรกเนี่ยนะครับ ปรับเป็น repeat กับ active แล้วใช่ไหมอ่าโอเคปรับไว้นะครับเป็น repeat กับ active แล้วก็เขียนตามผมเลยนะครับ ทับ K L เว้นวรรค at e วงเล็บเปิด T Y P E เท่ากับ I T E M comma N A M E เท่ากับ แล้วก็สัญลักษณ์คำพูดนะครับ แล้วก็ชื่อคำว่า lodestone เมื่อกี้นะครับ อะไรเนี่ยนี่นะครับตรงนี้ เขียนไว้แบบนี้นะครับ lodestone compass มั้ง แล้วก็ อ่าสัญลักษณ์คำพูดแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ แบบนี้ เขียนตามผมเป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้ โอเค หลังจากนั้นลองลองโยน lodestone ดูว่ามันหายไปไหม ถ้าโยนแล้วมันหายไปก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ อ่านี่โยนไปแล้วมัน คือมันหายไปเห็นปะคือมันหายไปเลยนะครับ โอเคก็ถ้าโยนไปแล้วมันหายไปก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ โอเครอบหนึ่งนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คือพูดง่ายๆคือถ้าโยนแล้วมันหายไปนะครับ นะ โยนให้ดูทีนึงเนี่ยโยนมันหายไปแล้วมันจะมีคำว่า create อ่า lodestone compass แบบนี้ก็คือประมาณนี้แหละนะครับ คือว่าโยนแล้วมันต้องหายไปครับอันนี้ผมเสกมาใหม่ก่อน ซึ่งเมื่อกี้ผมคัดลอกไว้แล้วนะ คัดลอกคำสั่งไว้นะครับนี่พิมพ์อย่างนี้เพื่อเสก lodestone มานะครับ อันต่อไปนะก็คือคำสั่งทับ ที พี นั่นเองก็คือคุณจะให้อ่าโยนแล้วอ่ะมัน ที พี กลับจุด spawn ใช่ไหมเราก็ให้มันใส่คำสั่ง ที พี เข้าไปนะครับ อ่าทับ อ่า T ที พี เว้นวรรค at p at e นะ at p นะครับทับ ที พี เว้นวรรค at p อย่างนี้นะครับ แล้วก็ปรับเป็น change conditional หรือเปล่าไม่แน่ใจนะตรงนี้ แล้วก็ awaited ตรงนี้นะปรับสามอันแบบนี้ ตรงนี้เป็น conditional มั้ง แล้วก็ chain ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับ ให้เราค้างไว้อย่างนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นพิกัดนะครับ เราต้องใส่พิกัดตรงที่เราจะ ที พี ไป ซึ่งผมจะให้เป็นจุด spawn ผมเป็นตรงนี้แล้วกันนะ นี่ตรงนี้ เนี่ยครับตรงข้างๆไอ้สองอันเนี้ย ระหว่างนี้ จุด spawn ผมคือตรงนี้แล้วกัน ผม mark mark ไว้ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าโอเคมันกลับตรงนี้จริงๆนะเอา mark ไว้ อ่ะโอเค ผมจะมายืนตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันอ่า มาตรงนี้ก็คือพิกัดตรงนี้คืออะไรครับ พิกัดตรงนี้ก็คืออ่ะเดี๋ยวผมสอนเปิดพิกัดก่อนเผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ก็กดไปที่ setting นะครับ ซึ่ง setting ของผมอยู่ตรงนี้ ตรงนี้นะ นะครับ ซึ่ง ผมไม่แน่ใจว่าท่านผู้ชมจะ setting เหมือนผมไหมน่าจะน่าจะอยู่ตรงที่เดียวกันมั้งนั่นแหละนะครับเห็นตรงคำว่าโชว์ตรงนี้ไหมครับนี่ นะครับเห็นปะ H H O ที่ผมกดปิดเปิดปิดเปิดอยู่เนี่ยกดเปิดไปนะพอเราเปิดปุ๊บมันจะโชว์พิกัดนะครับ โชว์พิกัดแบบนี้ อ่ะก็พิมพ์ไปนะครับ อ่าไม่ใช่สิจำไว้นะครับลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์ใช่ไหมลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์ โอเคไป ลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์นะ ลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์ลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์ก็พิมพ์ไปเลยนะครับลบสี่เว้นวรรคสี่เว้นวรรคศูนย์นะพิกัดเมื่อกี้ก็เสร็จแล้วนะครับ command นี้ ต่อไปเป็น command ที่เราจะ give item ขึ้นมาอีกนะคือเวลาเราโยนไปอย่างเงี้ย คือมันจะหายไปเลยใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราต้องมี command แบบเวลาแบบเราโยนปุ๊บแล้วมันจะกลับมาใหม่นะครับ ก็คือให้เราพิมพ์คำสั่งแบบเสกเสกไอเนี่ย lode อ่า lodestone compass แบบนี้ไปใน command ที่สามนะครับ พิมพ์เข้าไปแบบนี้นะ command ที่สาม อ่ะประมาณนี้ครับแล้วก็ตั้งค่าเป็น change conditional แล้วก็ await นะครับแบบนี้ โอเคนะประมาณนี้นะ command ที่สามก็เป็น command แบบคือ give อะเวลาเราโยนปุ๊บอะ ก็จริงๆเนี่ยแค่นี้นะครับแค่สาม command ก็เสร็จแล้วนะครับส่วนสอง command หลังนี่คือสวยงามนะครับเน้นสวยงามนะความสวยงามไม่เฉยอ่ะสมมติผมโยนตอนนี้ผมก็กลับจุด spawn แล้ว ปุ๊บเห็นไหม กลับจุด spawn แล้วนะครับนี่ตรงนี้เลยตรงที่เรา mark ไว้เมื่อกี้นะครับอ่ะผมทำให้ดูทีนึง ปึ๊บ เห็นไหมแค่นี้ก็ได้แล้วนะครับ แต่มันจะไม่มีอะไรขึ้นบนหน้าจอเลยนะ มันจะดูจืดเกินไปนะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูอีกสอง command หลังนะที่ทำให้ อ่า มันทำให้ดูสวยขึ้นนะครับ โอเค ไปดูกันเลย โอเค ก็มาต่อเลยนะครับ กดเข้าไปที่ command ตรงที่ อ่า อันที่สี่นะก็มีเสียงน้องรบกวนขออภัยนะพอดีว่าวันนี้ผม cast เกมในบ้านนะครับ ก็ให้วาง อ่า นี่แบบแบบนี้นะครับ เขียนมาแบบนี้นะครับ ทับ T I T L E วรรค S P C A T I O N B A R อย่างนี้ครับ แล้วก็เขียนคำที่ต้องการให้มันขึ้นบนหน้าจอไปนะครับ ซึ่งผมเขียนว่า teleport to spawn นะครับ ซึ่งจริงๆที่เห็นเป็นสีอย่างเงี้ยคือผมใส่ตัวอักษรพิเศษมาจริงๆคุณเขียนแค่แบบเป็นแบบเป็นตัวอย่างเงี้ยนะเฉยๆอย่างเงี้ยก็ได้นะ แต่นี่คือผมอ่ามีตัวอักษรสีเงี้ยเป็นแป้นพิมพ์พิเศษนะครับ ซึ่งผมเคยทำคลิปสอนใช้แป้นพิมพ์พิเศษไปนะก็สามารถไปดูกันได้นะครับ ซึ่งผมก็มีผมก็เลยใส่สีไปแบบนี้มันก็จะสวยๆนะครับเห็นปะนี่ครับประมาณนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ตั้งค่า command เหมือนเดิมนะครับ เป็น change conditional แล้วก็ always active นะแบบนี้ตั้งค่า command ตามนี้นะฮะโอเค แล้วก็ command สุดท้ายนะครับ ก็เป็น command ที่จะมีอะไรขึ้นบนหน้าจอเช่นกันนะครับ แต่จะพิมพ์ก็พิมพ์คล้ายๆกันแหละนะครับ ก็เป็น T I T L E วรรค S P นะครับ แต่ตรงนี้จะเป็น T I T L E นะครับ จริงๆเมื่อกี้จะเป็นตัว A แบบนำหน้าใช่ไหมเนี่ย คือมันพิมพ์คล้ายกันเลยนะ แค่ตรงนี้เป็นตัว A นะครับ แต่อันนี้เป็น T I T L E ซ้ำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะเขียนอะไรก็เขียนไปนะครับ ซึ่งผมก็เขียนเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ประมาณนี้ เหมือนเดิมเลยนะฮะ เขียนคำที่เราต้องการไปตรงนี้นะครับโอเคประมาณนี้แล้วก็ตั้งค่า command เป็น change conditional always active นะครับ ถ้าผมอ่านอะไรผิดขออภัยนะ ทีนี้นะเวลาเราโยนเข็มทิศนะครับ เราก็จะมีแบบ มีอะไรขึ้นบนหน้าจอด้วยนะครับ จุดเกิดผมที่ใช้ไปมันอยู่ตรงนู้นใช่ไหมอ่ะผมจะลองโยนดู ดูนะครับปุ๊บ นี่นะครับ teleport to spawn แล้วก็ อ่า มีคำอะไรขึ้นด้านล่างเมื่อกี้นิดนึงนี่เห็นปะอ่า ซึ่งในเวลาเราโยนเนี่ยมันจะมีแถบรบกวนตรงนี้เห็นปะเนี่ยมันขึ้นมารบกวนเนี่ย เราปิดได้ไหมนะ ปิดได้นะ คุณพิมพ์ตามผมเลยนะฮะ พิมพ์ตามผมก็พิมพ์ว่าทับ G A M E R U L E แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรค C O M M A N D B L O C K O U T P นะครับ แล้วก็ U T แบบนี้นะครับ แล้วก็เป็นวรรค F A L S E นะครับ มันจะช่วยลดลดแบบคำรบกวนเมื่อกี้ได้นะครับ ก็กดใช้คำสั่งไปเลยปึ๊บนะครับ มันก็จะเขียนมีอะไรขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้เวลาผมโยนใหม่ทีนึงอ่ะ ผมโยนใหม่นะ โยนใหม่คำสั่งที่ขึ้นมาบนหน้าจอมันจะน้อยลงนะครับปึ๊บ เห็นปะเมื่อกี้จากเยอะๆนะ มันจะเหลือนิดเดียวเลยนะเห็นไหมอ่า ก็ช่วยมันจะช่วยได้นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้กันนะครับ ก็เป็นเข็มทิศวาร์ปกับจุด spawn ง่ายๆนะครับ ใช้แค่ห้า command นะ จริงๆใช้สามก็ได้ อีกสองอันเป็นสวยงามนะครับ โอเค ก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้กันนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย โอเค เสร็จแล้ว เจอคลิปหน้าครับ